กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ พบพ้อกับจิมมี่ชวนชิมอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาพบพ้อกับจิมมี่ชวนชิมเนาะพี่น้อง ป่นไข่ เมนูมื้อนี้พี่น้อง ป่นไข่ ฉันหิวข้าวแต่ฉันบ่รู้สิกินหยัง ฉันก็เลยไปเปิดตู้เย็น ฉันเห็นไข่เป็ดเนาะพี่น้อง ฉันมีไข่เป็ดอยู่ ฉันก็เลยต้มไข่เป็ดสี่ฟอง แล้วก็มาป่นสู่พี่น้องกิน กินกับผักลวก ชะอมลวก ผักบุ้งลวก ผักบุ้งสดพี่น้อง แล้วก็หัวหอมนะพี่น้อง กัดบักพริกแซ่บๆ เนาะพี่น้องขา กินง่ายอยู่ง่ายกับจิมมี่ชวนชิมนะคะ ป่นไข่พี่น้อง เมนูง่ายๆ ผู้เจ้าเคยกินบ่พี่น้อง ผู้ใดเคยกินเม้นแหน่เด้อ ป่นไข่นี่เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แซ่บเด้พี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้อง มาเลย ต้วยคำแรกเลยค่ะพี่น้อง นี่ ป่นไข่เธอ โอ้ย แซ่บ หิวข้าวว่าซั่นวะ แซ่บมาก แต่ยังน้อยฉันก็กินดูอยู่เด้ ผักบุ้งลวกครับพี่น้อง ใส่เบิ่ง นี่ นี่ แซ่บ ผักบุ้งกรอบกรอบ เออ ผมก็ผักขาลวก นี่ มา ผักบุ้งนี่ไปเก็บเอาดินี่ เก็บตามป่าเนาะ ได้หลายเติบอยู่ ป่นไข่นี่แซ่บๆ คุยพี่น้องคำใหญ่ๆ นี่ นี่ ผักเลือดสะแมกแตก ปลาทู ปลาทูเมื่อวานนี่ซื้อมาว่าสิป่นพี่น้อง บ่ได้ป่นจ้อย กินแกงหน่อไม้ โอ้ย คำใหญ่ๆ เลย สุดยอด กินข้าวกับแจ่วคือมาแซ่บแบบพี่น้อง สะใจ บักพริกก็ปลูกเอง นี่ ผักก็หาเก็บเอาเอง บักพริกนี่เผ็ดคักเด้อพี่น้อง บักพริกดอย เขาเอิ้นบักพริกหยัง บักพริกกะเหรี่ยงติ ครับ ผักบุ้งกรอบ กรอบแฮงอยู่ ครับ โอ้ย เผ็ดอะ ข้าวเหนียวนี่มื้ออื่นสิอุ่นไปกินโรงงานพร้อมพี่น้อง ก็เลยหุงหลายมื้อ นี่ พี่น้อง มื้ออื่นตักป่นไข่ไปกินนำกัน แซ่บ นี่ ขออนุญาตไปก่อนเด้อพี่น้อง หมดเวลาแล้ว บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องจิมมี่ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ